อ่ะไปดูอีกหุ้นอีกหนึ่งกลุ่มนะครับที่มีความเคลื่อนไหวนั่นคือหุ้นของกลุ่มค้าปลีกอย่างบริษัทสยาม MAKRO จำกัดมหาชนนะครับที่
ครับ
มีพัฒนาการในเรื่องของราคาเนี่ยเห็นมาเรื่อยๆ
อืม อ่า
ราคาเขาเกือบจะกลับมายืนใกล้ๆกับราคาที่มีการเพิ่มทุน
ครับ
สี่สิบสามบาทห้าสิบ
อืม อ่า ใช่นะครับ อืม ก็ถือว่ามาอย่างต่อเนื่องนะครับ
นะครับก็มีความเคลื่อนไหวนะครับจากทางด้านผู้บริหารของกลุ่มธุรกิจค้าส่ง MAKRO นะครับมีการเปิดเผยนะครับว่าหลังจากที่ MAKRO ได้รับโอนกิจการทั้งหมดของโลตัสแล้วก็เสนอขายหุ้นสามัญเพิ่มทุนเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทำให้ MAKRO เนี่ยมีปริมาณผู้ถือหุ้นรายย่อยหรือว่า free float เพิ่มขึ้นล่าสุดเนี่ยก็สามารถที่จะปลดล็อกนะครับการเพิ่ม free float เป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ได้สำเร็จ
ครับ
ก็จะส่งผลต่อราคาหุ้นของ MAKRO ที่จะถูกนำไปคำนวณในดัชนีสำคัญสำคัญหลายดัชนี
อืม
สำหรับหุ้นที่เข้าคำนวณดัชนีระดับโลกก็จะเป็นที่สนใจของนักลงทุนสถาบันโดยเฉพาะนักลงทุนสถาบันต่างประเทศ ที่ใช้ดัชนีดังกล่าวเป็นองค์ประกอบในการคัดเลือกหุ้นเข้าพอร์ตการลงทุนเนื่องจากจะต้องเป็นหุ้นที่มีปัจจัยพื้นฐานที่ดีมีสภาพคล่องในการซื้อขายสูงมี free float
ครับ
และก็มูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดหรือว่า
อืม
Market Cap เป็นไปตามหลักเกณฑ์การพิจารณา
อืม
นะครับ
ครับ
โดยเบื้องต้นเนี่ยคาดว่า MAKRO เนี่ยมีโอกาสที่จะถูกคัดเลือกเข้าคำนวณในดัชนี MSCI ในรอบเดือนกุมภาพันธ์นี้อย่างไรก็ดีนะครับบริษัทเนี่ยก็คาดว่าจะได้เห็นการรับรู้รายได้จากการผนึกกำลังกันระหว่างธุรกิจค้าส่งกับธุรกิจค้าปลีกเพิ่มมากขึ้น
อืม
หลังจากที่ไปรวมกิจการมาแล้วระยะหนึ่งก็จะส่งผลให้ MAKRO ก้าวเป็นหนึ่งในผู้นำธุรกิจค้าส่งค้าปลีกหลังจากนี้ด้วย
อ่า นี่ก็ถือว่าคือ MAKRO ต้องแยกอยู่ สองสาม ประเด็นนะครับคุณจตุพรผมว่านะ อันแรกก็คือภาพรวมก่อน ธีมการเปิดประเทศหรือธีมเรื่องของการเข้ามาของนักลงทุนนักท่องเที่ยวต่างชาติอะไรต่างๆเนี่ยตัวเนี้ย MAKRO เขาก็ได้เป็นในภาพรวมด้วยนะ เพราะเขามีทั้งตัวของค้าส่ง
ครับ
แล้วก็หลักๆมันก็คงหนีไปตรงที่ค้าปลีกก็คือตัวของโลตัสนะครับ อันนี้ถ้าเป็นภาพรวมแคบลงมาอีกนิดหนึ่งฮะในแง่ของตัวของเขาเองเนี่ยอย่างที่บอกฮะเขาควบรวม MAKRO กับโลตัสเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ในช่วงที่ผ่านมาดูงบการเงินเนี่ยมันยังไม่สะท้อนเท่าเท่าเท่าที่ควร
อืม
ว่าเอ๊ะเข้ามาแล้วทำไมงบการเงินเนี่ยยังยังยังดูแล้วกำไรมันก็ไม่ได้เข้ามาแบบเต็มไม่เต็มหน่วยเท่าไหร่แต่ตอนนี้มันเริ่มเห็นชัดมากขึ้นนะครับเขามีการปรับเห็นไหมเราก็เริ่มเห็นโลตัสเนี่ยเราต้องบอกว่าโลตัสเป็นนะมันจะเปลี่ยนเปลี่ยนชื่อละ
ครับ เขาเขา rebrand
เปลี่ยนรูปใหม่อ่า rebrand ใหม่
rebrand ใหม่แล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยนเหมือนเหมือนตัวสโลแกนเหมือนตัวการสื่อสารทางการตลาด
ใช่ ครับ อืม อ่าอ่า
ใหม่ทั้งหมดรวมถึง shelf ต่างๆที่เขายกตลาดสด
ใช่ใช่ อ่าไปอยู่ใน
มาไว้ในโลตัส
ใช่แล้วก็จะมีแยกเป็นโลตัสแบบพรีเมียมด้วยนะผมเห็นแถวบางบัวทองอ่ะ
อ่าใช่ครับแถวราชพฤกษ์
โอ้ไฮโซนะ อ่าแถวราชพฤกษ์นะ
เขาเพิ่งเปิดเป็นเหมือนคล้ายๆอเวนิว
อ่าอ่าอ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ย
คือรูปร่างหน้าตาโลตัสเมื่อก่อนเนี่ยเป็นสี่เหลี่ยม
เออเข้าไปชั้นเดียวสองชั้นนะ
อ่าปัจจุบันเนี่ยคือเขาทำเป็นเป็นเหมือนแบบเป็นเป็นอเวนิว
อืม อ่าอ่า
ก็จะมี
ครับ
ร้านอาหารดังๆไปเปิดมี
อืม อืม
นี่แหละฮะบานาน่า
อ่าอ่า
ขายไอทีเนี่ยก็ไปเปิดนะครับแล้วก็จะมีส่วนที่เป็นศูนย์การค้าแบบนี้อยู่ด้วย
ใช่ อืมอืม ครับ อืมอืมนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนของเรื่องของปัจจัยพื้นฐานนะฮะที่มันจะได้เห็นภาพมากขึ้นและอีกอันหนึ่งที่คุณจตุพรพูดถึงคือไม่ได้เกี่ยวปัจจัยพื้นฐานแต่มันเกี่ยวกับ
อืม
sentiment หรือเกี่ยวกับเรื่องของราคาหุ้นหรือการลงทุนนั่นก็คือการเข้าคำนวณในดัชนีสำคัญสำคัญเพราะว่าก่อนหน้านี้เขาติดกับดักเรื่องของ
ครับ
float ไง
อ่าถูกต้อง
ไม่ถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
ดัชนี SET ห้าสิบที่ผ่านมาเนี่ย Market Cap ได้อยู่แล้วแต่ขาดที่ตัวของ float พอเขาแก้ float ได้ปุ๊บอันดับแรกคือกุมภาพันธ์เนี่ย MSCI ก่อนเลยถ้าเข้าได้นะ ผมว่ามันก็น่าสนใจสำหรับตัวของ MAKRO เหมือนกันว่าทำให้นักทุนที่เขาอ้างอิงกองทุนต่างๆที่เขาอ้างอิงตัวของดัชนี
อืม
MSCI เนี่ยจะเลือกไม่ได้จะต้องซื้อหุ้นของ MAKRO เลยต้องเข้าลงทุนเหมือนกันนะครับนะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วก็จะดูได้ครับว่าราคาของ MAKRO เนี่ยก็ปรับขึ้นมาเรื่อยๆนะครับมีแรงซื้อเข้ามาแม้ว่าวันนี้เนี่ยจะจะมีแรงขายออกมาแต่ว่าเมื่อวานเนี่ยคือราคาปิดบวก
ครับ อือฮึ อ่าใช่ใช่
นะครับขึ้นมาล่าสุดเนี่ยราคาหุ้นของ MAKRO เนี่ยอยู่ที่ สี่สิบสองบาทยี่สิบห้า สตางค์ต่อหุ้นนะครับ
อือฮึ ครับ
วันนี้ลดลงไป หนึ่งจุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ ด้วยเช่นเดียวกันก็ถือว่าใกล้กับราคาที่เขาเพิ่มทุนในช่วงนั้นเพราะว่านักลงทุนหลายคนก็
อืม ครับ
ก็ยังถือหุ้น MAKRO
ครับ
ในราคา สี่สิบสามบาทห้าสิบ สตางค์อยู่
อืมอืมนะครับ
อืม